กางเกงสเวตเตอร์มีงานเกาหลีค่ะ YC 062 CP นะคะ
โอเค
แล้วก็ 003 แล้วก็
เหลือแค่เกาหลีเนาะโอเคค่ะ
<coughs> ป้ายบูค่ะ
ไปบู
ใช่ป้ายบูว่าง 5 ลูกนะคะ
เป็นรหัสอะไรคะ
เป็นรหัสมมา31
มม้า31ละหมายถึงว่ารหัสเต็มเต็ม
ร
MLW
หัสเต็มเต็ม 003P ค่ะ
อ๋อ 003P โอเคเป็นรหัสใหม่นะ
ใช่
<gasps> โอ้ my god เอาใครจะเอาก็เอา ไม่เอาก็บอก เดี๋ยววิปล่อย <laughs> โอเคเลยลูกค้า <laughs> เบลลี่ไอริสนะคะ เออ จึงมาก ตัวนี้งาน hood นะลูกค้า
เดี๋ยวนะแม่แป๊บหนึ่ง 003J
มีไม่เข้าไม่เข้า อันนี้จะเป็น ML02
ML 02 อ๋อ
ใช่ hood
อ๋อเออเออค่ะ
ใช่
ขอโทษค่ะหนูมึน ML 02
ML02 ML02 ตอนนี้ดูสต็อกให้พี่หน่อยว่าตอนนี้มันเต็มหรือยังจอง ตัวนี้งานเป็นงานสเวตเตอร์ hood นะคะ ลูกค้าขาอันนี้คือหลังบ้านถามกันเยอะมากนะคะ
ยังจองเข้ามาได้นะถ้าตัวนี้
ยังจองได้เรื่อยๆเลยเนาะน้องแพรแจ้งรหัสงานจองลูกใหม่พี่เลยค่ะ
ค่ะ ลูกใหม่จะเป็นมมา41ค่ะ
โอเค
เอ้ยมมา14มมา 14นะคะ
อ๋อมา 14 ลูกค้าสเวตเตอร์
ลูกค้าขออภัยค่ะ
hood ป้าย blue นะคะใครอยากได้งาน hood ไปทันขายเนี่ยช่วงนี้เย็นๆด้วยลูกค้า
2,900อ่ะ ราคาดีมาก
อุ้ยราคาดีมาก 2,900 บาทเท่านั้นลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นงานสเวตเตอร์ hood ที่นางจะคละหญิงคละชาย แล้วก็ไซส์อ่ะแม่คือจะมีพวก oversize ติดไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของงานจีนคือว่าจะมีทั้งตัวงานสกรีนนะสกรีนค่อนข้างเยอะแล้วก็งานปักค่อนข้างเยอะเลย เรื่องสีสันไม่ต้องพูดถึงแม่ สีเยอะนะคะ อาจจะมีแบบว่า แบรนด์อะลูกค้าแบรนด์ก็คือต้องไปลุ้นอีกทีนะ อาจจะไม่ได้เน้นแบรนด์นะคะ อาจจะไม่ได้เน้นแบรนด์เหมือนงานเกาหลี หรือว่างานญี่ปุ่นพวก 062 CH หรือว่าพวกงาน 601 อะไรอย่างนั้น นะคะ ลูกค้า โอเคไหมลูกค้า เชอรี่เราไม่มี อ๋อเชอรี่ขอบหมดแล้วนะสิลูกค้า ก็ให้อธิบายไปเลยว่าของหมด <laughs> โอเคไหมลูกค้า อยากได้ APJ 10 ลูกตอนนี้ APJ คือเป็นงาน rare item ไปแล้วตอนนี้ ลูกค้าเนาะ <laughs> ใช่ไหม บางทีก็อยากจองไว้ตุนเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ไม่แบบจองไม่ทันนะคะจองไม่ทันมั่งอะไรมั่งเข้ามาน้อย จริงๆก็ไม่น้อยนะ30 40 50 ลูกอะ เหรอล็อตนี้ก็ถือว่าต้องเรียกได้ว่าวัตถุดิบค่อนข้างหายากด้วยแหละลูกค้านะคะได้มาไม่เยอะคุณแม่เอานะตัวนี้งานฮูดนะคะลูกค้าขาใครอยากได้รีวิวนะได้ทุกตัวที่วิโชว์เลยสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าขารหัส CF น้องแพรแจ้งให้พี่ได้เลยนะ
ลูกนี้นะคะสเวตเตอร์ฮูดนะแม่
ใช่ค่ะ
BLUE-ML02 นะคะ ราคา 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับผม
40 กิโลนะแม่ ลูกรีวิวนะคะออ่าง 23 ค่ะ
ค่ะออ่าง23นะคะถ้าอยากได้รีวิวคือไม่ต้องไปเปิดลุ้นเองอะอยากเห็นแบบอยากเห็นรีวิวแล้วมันสวยถูกใจก็เลยตัดสินใจเอารีวิวไปได้เลยนะลูกค้าตัดสินใจเอารีวิวไปได้เลย
จริง
ได้ทุกตัวที่วิโชว์สกินแบบไหนได้ไปแบบนั้นลูกค้าค่ะนะนี่เห็นไหมงานไซส์ดีมากขาหญิงขาชายนะคุณแม่ งานแฟชั่นก็มีนะพวกงานขอบงานอะไรอย่างเงี้ยคือนางก็จะใส่มาเต็มๆรีวิวโซเอาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ รีวิวโซเอานะคะ ลูกใหม่ยังว่างนะแม่ใครอยากได้ลูกใหม่นะคะมม้า14เข้ามาได้เลย
มอม้า14ลูกใหม่นะลูกค้าค่ะลูกใหม่มอม้า14นะคะ F มาได้เลยค่ะคุณแม่ สวยจึ้งเลิศจริงผ้าช้ำน้อยมากจะมีข้อเสียแค่แบบว่าขุยนิดนึงมีขุยผ้าติดไปหรือแบบพวกขนเขาเรียกว่าขนแล้วพวกขนแมวอ่ะแม่ขนบางๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเส้นเล็กๆนะคะไป sticky ออกได้เลย นะไป sticky ออกได้เลยค่ะ ขาหญิงขาชายจะบอกว่าไซส์ดีมากเลยคุณพี่ดูดิ พี่ดูไซส์นะคะไซส์ L XL นะคะตัวนี้ลูกค้าหญิงชายได้หมดเลยและที่สำคัญราคาถูกมาก 2,900 อย่างเงี้ยคุณแม่และลูกนึงอ่ะ ได้ไปประมาณวิตีไปสักประมาณ80 ถึง 100 บวกลบนะ80 ถึง 100 บวกลบนะคะลูกค้า ประมาณนี้แหละ rate ประมาณนี้80 100นะคะก็คือ ก็ ต้องไปคัดอีกทีหนึ่งแต่ว่าบางทีมันอาจจะแบบจำนวนมันอาจจะไม่ตรงนิดนึงเพราะว่าบางทีมันมีพวกงานบุขนติดไปหน่อยหรือว่างานที่แต่งอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยลูกค้าจำนวนตัวก็จะลดลงนะ นี่ตีตำหนิให้ประมาณ 1-15% อาจจะมีในส่วนที่แบบเชือก <laughs> ฮูดหลุดหาย
เชือกอย่าง
เชือกฮูดหลุดหายหรือว่าแบบ